อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ปุริมาดิสังราชาตตระโทปสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหพลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ทักขินันยริสังราชาวิรุณโหตัปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหพลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ปัจฉิมันยติสังราชาวิรูปโควสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหพลาอิทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ อุตรัญญติสังราชาโกเวโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภาโวธมานามหพลาทิมันโตทุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ปุริมาดิสังทตัลลโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกเวโรตรังดิสัง จัตตารโอติมหาราชาสมันตาจตุโลติสาทัทันลมานาทังสุ สักขีกามีจรูปีคิริสิขรตติจันตริเควิมาเน ทีปีระเทจะคาเมตรวนะกหเนเคหะวัตุมหิเขเต อุมาจายันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตาธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตาธรรมสวะนกาโลอยัมภทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพพังอปราทังขมะทะเมภันเต อุกาสะ ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมะทะเมภันเต อุกาสะขมามิภันเต
มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา ทุติยามปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา ตติยามปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอัตตาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ อาหุงสหัส
สมภินิมมิตสาวุทันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยชิตสาภราติงโครังปนารวกมาขมทัตยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño.
Mahākāruṇiko
nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke สัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังประทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานลปันตเท ปทากิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ
ชยาสนากตาโพธา
เชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสเพปเตนทิตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสีเสปเตนทิโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตนทิโตไมหังปุเรสัพพคุณากโรหทเยเมอนุโรธโท สารีปุตโต จะ ทักขิเณ โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สวะเน มัยหัง อาสุง อานันทราหุโล กัสสโป จะ มหานามโม อุบาสุง วามะโสตะเก เกสันเต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโย วะ ปะภังคะโร นิสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มะเหสี จิตตวัฑฒโก โส มัยหัง vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etesīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, jinānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, saddhammānubhāvapālito carāmi jinapañjareti.
Itipi so Visesehi, isese buddhanāmehi, imenā buddhataṃ sohi, iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi, isese buddhanāmehi, imenā buddhataṃ sohi, iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi, isese buddhanāmehi, imenā buddhataṃ sohi, iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi, isese buddhanāmehi, imenā buddhataṃ sohi, iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi, isese buddhanāmehi, imenā buddhataṃ sohi, iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi, isese buddhanāmehi, imenā buddhataṃ sohi, iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi, isese buddhanāmehi, imenā buddhataṃ sohi, iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi, isese buddhanāmehi, imenā buddhataṃ sohi, iso taṃ buddhapītihi. Itipi so visesehi, isese buddhanāmehi, imenā buddhataṃ sohi, iso taṃ buddhapītihi.
Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Niddukkho homi. ปราศจากความทุกข์ Avero homi. ปราศจากเวร Abyāpajjho homi. ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Anīgho homi. ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu. จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu. จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม กรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆ ก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมและนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆ ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้อุปการะคุณของข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu, sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me gurūpajjhāyācariyānaṃ hotu, sukhitā hontu gurūpajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ sabbadevatānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hontu, sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hotu, sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศล จากการเจริญภาวนาในครั้งนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน ท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้มารับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ
Idaṃ puññaphalaṃ ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่เคยล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่วันนี้ ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพาน และข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ขอเทพเจ้าทั้งหลาย และพญายมราช จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ ขอจงเป็นสักขีพยาน ในการบำเพ็ญกุศล ของข้าพเจ้า ในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดี เสวยความทุกข์อยู่ก็ดี เป็นญาติก็ดี มิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงโมทนา ส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์ ความสุข เช่นเดียวกับข้าพเจ้า จะพึงได้รับณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด ผลบุญใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
ในชาติปัจจุบันนี้เถิด
อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิษฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถึงพระอรหันต์ทั้งหมดที่อยู่ในนิพพานแล้ว และเทวดาและพรหมทั้งหมด จงบันดาลให้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายในชาติปัจจุบัน ถึงแม้หากจะบันดาลให้ร่ำรวยมากมายไม่ได้ ขอมีการคล่องตัวในความเป็นอยู่ ขึ้นชื่อว่าความขัดข้องใดๆ ขอองค์สมเด็จพระบรมครูเป็นต้นจงบันดาลอย่าให้เกิดมี และนอกจากนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทั้งหมดนี้ ถ้าไม่เกินวิสัย ขอให้ถึงนิพพานได้ในชาตินี้ ถ้ายังไม่ถึงนิพพานในเพียงใด จะเกิดในชาติใดๆก็ตามที ขึ้นชื่อความยากจนเข็ญใจจงอย่ามีแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ Nibbānapaccayo hotu.